พระภิกษุสามเณรพร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรได้พร้อมใจกันมาร่วมสวดมนต์และปฏิบัติธรรม ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งได้จัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์ โครงการหมู่บ้านรักษาศีล5 โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์อานนท์ อภิชาโน ได้นำพระภิกษุและสาธุชน สวดมนต์ทำวัตรเย็น สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร สวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร และนำนั่งสมาธิตามเสียงของหลวงพ่อครึ่งชั่วโมง จากนั้นพระอาจารย์อรรถชัย วฑฺฒธมฺโม ได้เมตตาแสดงธรรมในหัวข้อ กัลยาณมิตร นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้เปิดเทปการนำเสนอข่าวการจัดปฏิบัติธรรม โครงการหมู่บ้านรักษาศีล5 ที่ทางข่าวบุญ News ได้มาถ่ายทำ และออกอากาศทางช่อง GBN ให้กับพระภิกษุและสาธุชนได้รับชม ยังความปลาบปลื้มปิติแก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง พร้อมกันนี้ พระอาจารย์ยังได้เชิญชวนให้ทุกคนได้ชักชวนเพื่อนกัลยาณมิตรให้มาปฏิบัติธรรมกันเยอะๆ และนับเป็นภาพที่น่าปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ในสัปดาห์นี้มีเยาวชนได้มาร่วมสวดมนต์และปฏิบัติธรรมด้วย ซึ่งถือได้ว่าเป็นการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ด้วยการปฏิบัติธรรมค่ะ